น็อตมันหลุดเฉยๆ
เหรอแล้ว
แต่ว่ามันเรื่องเล็กทำแม่งเป็นสีม่วงเลยดีกว่า
เสียบกุญแจไว้เหมือนเดิมเสียบกุญแจไว้
เดี๋ยวเราพ่นด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกับเมียมันซื้อให้ตัว
อ๋อ
3,000 ขึ้นมามึงทำไม
ทินเนอร์มี
ไอ้เวนเฮ้ย
เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว
มาแล้วเว้ย
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ซ่อมเสร็จแล้ว
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
ไปพี่น้อง เป็นไรอะ
ดูกระติก
ท่อรั่ว
เฮ้ยดีไม่ล้มไอ้เหี้ย
โอ้ยคอขาดคอเย็ดเย้ดูคติ
เอาแล้ววันนี้ยังไม่ขี่มอไซค์มา
กูเบิกออกไม่ได้
อ๋อรถติดเหรอ
เฮ้ย
ติดไอ้ โคตรโหดเลย
โอ้ยสัตว์เอาฟีโน่มา
ไว้
อย่างนี้ก็สบายเดี๋ยวทำให้ไม่เป็นไรไม่เป็น
เดี๋ยวยิ้มมันทำให้เอ้ยเฮ้ย
ไรไหนๆวันนี้ ทำให้
ขาดคอ
ขับเมื่อยคอมากครับอยู่ท่าเนี้ย
ทำไมอะกลัวมันหลุดเหรอ
เป็นห่วงพ่อ
ไอ้เหี้ยต้องดูท่อมันหลุดไปใส่รถใครกันหรือเปล่า
สภาพ
ตัว
ฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะทำความดีให้พี่หน่องจริงๆสักทีเนี่ย
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เอางี้จอดรถทิ้งไว้คืนนึงแล้วกัน
หายไหนติดคันนี้อยู่ดิเดี๋ยวแป๊บ
ไม่ต้องหรอก
ว้า
เดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวทำ
แค่ท่อมันไม่ใช่ปัญหาพี่แค่ขันน็อตสองทีมใช่เหรอ
เนี่ยหาน็อตให้อยู่เนี่ยแป๊บนึง
ขับมาได้กลายเป็นฟีโน่ท่อเรือเลย
เรื่องท่อเนี่ยพี่ไปกินข้าวไปซื้อน้ำใจเย็นๆปั๊บกลับมาก็เสร็จแล้ว
เฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยวะ
ง่ายแบบนั้นเลยเดี๋ยวพี่เอาไอ้ขี่ไอ้โดรนนี้ไปก่อน
อ๋อนี่ว่าแล้วหายไปไหน
เอ
ไม่มีอะไรดมเลยเมื่อคืน
อก็ว่าอยู่เปิดมากินตุตุของใคร
แหมจังหวะได้ดีจริงๆเดี๋ยวเราดูให้พี่น้องหน่อยแล้วกันนะตัวนะ
โอ้ตัว คนกันเองทั้งนั้น
พี่เป็นคนดีจังเลยนะครับเฮ้ยพี่น้องหวานหน่อยดิ
อะไรกัน
เอาไปซื้อชานมไข่มุกให้หลานหน่อย เดี๋ยวผมทำรถให้พี่เอารถคันนี้ไป
พี่น้องฝากซื้อส้มด้วย
ส้ม
ส้มโลหนึ่ง
ใช่ใช่จะมาแกล้งแม่
ส้ม
ส้มเอามาทำแกงส้ม
อ๋อแกงส้ม ส้มโลหนึ่ง
ส้มโลหนึ่งแล้วก็
แล้วก็
มีสีส้มไหม
สีส้ม
ผสมมาอ่านสีส้ม
มีบ้านมึงอะมี
ใช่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 
ชาไข่มุก
ชาไข่มุกกี่แก้ว
ชาไข่มุก แล้วพี่ซื้อไข่มุกก็ซื้อมา
จะซื้อไข่มุกก็ซื้อมา
มีตังค์ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมทำรถให้
ไม่มี
ไม่มีตังค์อีก
ไม่มีกูรับทุกออเดอร์เลยกูยังไม่มีตังค์เลย
โอ้โห
ชีวิตโคตรมีเหี้ยเลยจนเกินส้ม
ส้ม1 โล
ส้มซื้อที่ไหนวะ
ตลาด
ที่ไหนก็ได้พี่เจออะ
ที่ไหนที่มีส้มอ่ะ
เฮ้ย
อะไรก็ได้
ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย
CJ มีพี่ก็ไปซื้อไปดูมาแล้วกัน
เออซีเจก็ได้เออนะซีเจก็ได้
ไปดู
โคตรโคตรแสบ
ไปเดี๋ยวกลับมายิ้มทำให้พี่แจ่มเลย
เร็วๆนะ
ขี่ได้ดีอ่ะ ขี่ให้มันทำแค่ทำ วัน ไม่ขี่รถเงี้ย
อ๋อรู้แล้วทำไมรถพัง
ทำไม
ขี่อย่างนั้นขี่อย่างนั้น
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
พี่ชาติ เอารถมาทำสีกันดีกว่า
ไอ้พ่อแกทำสีอะไร
น็อตมันหลุดเฉยๆ
เหรอแล้ว
แต่ว่ามันเรื่องเล็กทำแม่งเป็นสีม่วงเลยดีกว่า
นี่ต้องบอกว่าคลิปที่แล้วที่เรา
เออ
แกล้งพ่อไป
ใช่
พี่น้องมันยังไม่เห็น
มันยังไม่เห็นรถคันนั้น
ใช่
เราก็จะเอาคันม่วงนั่นน่ะมาสลับกับฟีโน่มัน
ดูมือดิ
นี่
ม่วงอยู่เลย
มาสลับกับคันนี้เสร็จปุ๊บดูดิว่ามันจะรู้สึกยังไงถ้ารถมันกลายเป็นสีม่วงทั้งคัน
ไป
รายการนักนะมึงเนี่ยรายการนักนะ ไป
รถอะไรของมันวะนะ
ตาขี่ดูคนต้องตีเหลือเกิน
Later.
Oh my God! What is that?
เป็นไงเป็นไง
พี่น้องต้องภูมิใจ
เป๊ะสวยงาม
เฮ้ย รถอะไรครับเนี่ย
นี่ไง
คุณ
เป็นไง
เราได้รถให้ยายแล้ว นี่ไง
คันนี้บอกเลยว่าเกลือไม่กินแล้ว
อ๋อ
อาบสีหมดแล้ว
โหเปิดท้ายเบาะนะ
นี่ เสียบกุญแจไว้เหมือนเดิมเสียบกุญแจไว้
เดี๋ยวเราพ่นด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกับเมียมันซื้อให้ตัว
อ๋อ
3,000 ขึ้นมามึงทำไม
ทินเนอร์มี
ไอ้เวร เฮ้ย
มันเหลี่ยมไม่เท่าผมหรอก
เออ
เฮ้ย
งานละเอียด
เป็นไงพี่ชาติคิดว่าถ้าพี่หน่องมามันเหมือนของพี่หน่องไหม
เหมือนดิ
เหมือนนะ
ก็มันรุ่นเดียวกัน
เออ
มันรุ่นเดียวกันเป๊ะ
แล้วแบบโชคดีมากเลยอะเมื่อเช้าคิดไปคิดมาเฮ้ยแม่งเหมือนรถพี่หน่องเลยวะแล้วแม่งขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดีเลย
มีกี่ป๋องอ่ะ
ยังไง
เหลืออีกปะวะ
หมดแล้ว
โอ้อะไรวะ
น
เฮ้ยี่เดี๋ยว เอาจริงเหรอนาย
โอ้ยไปครึ่งตัวแล้วอ่ะดิ
มันไม่ทันแล้วไง
มา
นี่นะพอมันจะมา
เราจะมา
อุ้ยหลอกให้แม่งไปสักไกลขนาดนั้น
แกล้งพี่น้องนะคะ
ตอนนี้กูงงมาหมดแล้วกุญแจไหนว่ารถใครเนี่ยตอนนี้
มึงอย่าเฟี้ยงทิ้งนะ
ตอนนี้พี่น้องอ่ะเขามีมอเตอร์ไซค์อ่ะฟีโน่เหมือนกันแล้วเหมือนคันนี้เป๊ะเลยเดี๋ยวมาแกล้งพี่น้องกัน
พ่นโอ้โหไอ้สัตว์
นี่ คือพวงกุญแจรถพี่น้อง
พ่นคารถ
คือถ้าไม่เห็นขนาดเนี้ยยังไงก็ต้องคิดว่าเป็นรถตัวเองอ่ะ
พ่นคารถ
เพราะว่ามันเหมือนเลยแล้วพวงกุญแจแม่งอันเดียวกันด้วยอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะ
ดูดิ
เฮ้ย ร้านยังไม่ปิด
โอเค
เฮ้ยพ่นไป
จัดไป
ยังไม่
เอ้ยไปรอ
เป๊ะเลยว่ะ
เป๊ะแล้ว
เดี๋ยวจังหวะพอมันจะเข้ามาใช่ป่ะเดี๋ยววิ่งมาพ่นอีก
เออ
ให้มันตกใจเลย
โอเค
Meanwhile, in our universe.
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้วเว้ย
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ซ่อมเสร็จแล้ว
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ทำไม
ทำไม
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ทำสีทองไม่ทำสีทอง
เอ้า
top secret
ไม่ทำ top secret วะ
จะเอาสีทองอีก
เดี๋ยว
รอบหน้ารอบหน้า
ขาอ่อนไม่มีแรงแล้ว
โอ้โห
จะเอาสีทอง เฮ้ยลองพื้นม่วงได้ไหมแล้วพ่นสีทอง
ได้ไงเขาเรียกมุกม่วงไงทองมุกม่วงอ่ะ
เฮ้ยพี่น้องเอาส้มมาซื้อส้มอะไรมา
เหี้ย หมดแล้ว
แม่งรอส้มโอมาเลยสัตว์
ไม่เป็นไรพี่น้องตุ๊กตาพี่น้องก็เป็นสีม่วง
มึงรู้ไหม
เฮ้ย ลอง
มากกว่ารถคันนี้
ทำไม
คือ
คือตุ๊กตา
ตุ๊กตาที่เมียหิ้วมาจากญี่ปุ่น
ตัวละ 3,000
กูบอกมึงแล้ว บอกมึงแล้ว
เหมือนเป๊ะเลยสัตว์เดจาวู
เฮ้ย
เสียบกุญแจไว้เหมือนเดิม
เดี๋ยวเราพ่นด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกับเมียมันซื้อให้ตัว3,000ขึ้นมามึงทำไม
อ๋อ
ทินเดอร์มี
ไอ้เวร
พี่น้องไม่ดีใจหรอ
ไม่ได้แล้วไม่ได้พ่นข้างนอกนะพ่นข้างใน
สวยไหม
ไม่ดีใจหรอ
เฮ้ยสวยว่ะ
ดูปากไว้นะตั้งแต่วินาทีนี้ไปนะ
ชอบไหม เป็นไง
ไม่ว่าสมบัติพวกเราจะมีมูลค่าเท่าไหร่
เป็นไง
เราแกล้งเราจะไม่โกรธกัน
ไม่โกรธใช่ไหม
ใช่นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป
อ๋อ
กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
ชอบไหม
ชอบ
ไม่รถเดิมสีไม่สวยไง
สวยชอบ
เนี่ยนะเป็นไงไปไหม
โหเป๊ะเลยอ่ะ
ปิ๊งเลยไหม
แข่งเมื่อไหร่นะ
แล้ว
เราแข่งเมื่อไหร่วันละครวันอาทิตย์ป่ะ
ใช่ใช่
พี่จัดให้
นี่แล้วนี่กระจกนี่พี่กระจกตอนแรกที่คุยไว้ว่าจะใส่กระจกให้
ใส่ให้
แต่ทำแต่ให้ด้วย
ท่อใส่ให้แล้วนะพี่แข็งปักเลย
ลองนั่งลองนั่งลองนั่ง
สียังไม่แห้งเพิ่งอย่าพ่น
ลองนั่งลองนั่ง
นั่งได้
สวย
นี่ไง
เนียบ
เนี่ยนะ
ไป
เท่
ไป
น้ำมันมึงหมดปะเนี่ยได้เติมมันมาเปล่า
เติมเต็มถัง
สีเข้าคาบูเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดถังบอกดูดิ ไอ้ห่า
เอ้านี่ตรงนี้ซ่อมด้วยเหรอ
ซ่อมหมดแล้วทำให้ดีขนาดนี้ อ๋อเราพ่นไม่หมดว่ะ ยิ้ม
พ่นใหม่พ่นใหม่พ่นใหม่เดี๋ยวพ่นหนึ่งพ่นหนึ่ง
สีหมดอ่ะ เมื่อกี้เราลืมพ่นในถัง
เออ
เฮ้ย
พ่นมาหน่อยพ่นมาหน่อย
มันไม่ได้พ่นในถังไงมันก็เลยไม่ติด
ใช่
โอ้เรียบร้อยแล้วถ้าพ่นเข้าถังนี่ก็คือเรียบร้อยแล้ว
เลยรถ ทำไมอ่ะ
แอลกอฮอล์เหมือนกันไม่เป็นไรหรอก
ทินเนอร์
ใครซื้อคันนี้ไปเนี่ยถ้ามีปัญหาหัวฉีดเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
รถอะไรวะ
ตาตีนไหม
ไหนลองสตาร์ทตีนดูดิ
ลองสตาร์ทตีนดิ
ยังไม่ติดเหมือนเดิม
เดี๋ยวอะไรนะ
เมื่อกี้
มาดูสตาร์ทตีนใหม่ดิ
มือเต่าปะวะ
มาดูดิกล้องมาดู มึงเห็นเหมือนกูไหม
โอ้โห
อันนี้อะไรครับเนี่ยอะไร
มึงไว้ทำไมเนี่ย
มึงเห็นเหมือนกูไหม
มึงไว้ทำไมอ่ะ
แฟชั่น
แฟชั่นไอแลนด์ไหนเหี้ย
อาจจะเป็นที่ขาตั้งขึ้นไม่สุด
อ๋อ
เดี๋ยวลองเอามือจับขาตั้งมาเอามือจับขาตั้งจับขาตั้งให้สุดจับนั่งจับดีๆนั่งจับ แล้วเดี๋ยวเราลองสตาร์ทตีนดู
ทำอะไรอ่ะ
เอ้ยเหยียบตีนไม่ถึง
อือหือ
ไอ้เหี้ยต่อใส่กูหาพ่อมึงเหรอ
ไม่ได้
เหม็นชิบหายเลยไอ้เหี้ยอ่ะ
ชอบ
ให้มันไปเลยไหมแบบนี้สลับไปเลยนะเออสลับไปเลย
คันนี้ครบกว่าคันนู้นอีก
เออ
คันนี้ครบกว่าคันนู้นทุกอย่างเลย
ครบนะโอเคไหมโอเคไหม
พูดอะไรอ่ะ มันพูดอะไรเนี่ย
คันนี้ครบ
ฮะ ไอ้นี่ถามจริงเปิดช่องรถจริงมะเนี่ย
ครบพี่นี่อวทม
กูไม่ครบมันเนี่ยกูไม่ครบ
ใช่ คันนี้ครบกว่ารถมึงอีกนี่ไม่มีหลุด
เฮ้ยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนกันเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหมือนเองนะเหมือนอะไรไม่เหมือนเนี่ยเนี่ยของพี่เป๊ะ
ยาฆ่า
การประจำรุ่น
เออเนี่ยของพี่เป๊ะเลย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ชิบหายหมดแล้ว
มันหลุดอ่ะ
โอ้สี่เหลี่ยว โอ้
โอ้
เฮ้ยผมก็โยกเบาๆนะ ก็โยกเบาๆนะ
เคเบิลท้ายเข้าได้นะ ไม่เป็นไร
เฮ้ย พี่น้องมันรู้เหรอว่าไม่ใช่รถมันอะ
ประกอบได้
เฮ้ยฮะ
รู้เหรอ
รู้
เอ้ย
รู้ได้ไงวะ
รู้ได้ไงวะ
เข้ามาเห็นปั๊บรู้เลย
เฮ้ย
รู้ว่า
ว่าไม่ใช่รถกู
เฮ้ยใช่
รู้ไง
ทำเป็นเล่น
จริงๆ
รู้จักตรงไหนมันรุ่นเดียวกับพี่เลยนะ
ของเราเป็นเจน2มาแยก
อ๋อเออ
โอ้โหพลาด
ไอ้พลาด
เห็นหัวก็รู้แล้ว
รถมันไม่แม่งเกกับน้ำมันกับไม่มันแยกกัน
โอ้โห พลาดได้ไงวะ
คือบางทีเนี่ยมันมีคำว่าพลาดนะมันไม่มีใครที่แม่งจะแบบกูเดินอยู่บนเส้นตรงตลอดเวลาวันหนึ่งมันพลาดตกเส้นตรงไปวันนั้นน่ะมันก็อาจจะเป็นวันที่เราซวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ลืม
โอ้โหนิดเดียวเอง
เป็นพวกมึงไม่เนียนอ่ะ
เฮ้ยทำไมเราไม่เอาคันจริงมาพ่นเลยวะเมื่อกี้
เออไปเอามาไปเอามา
เดี๋ยวไปรถก่อน
ซื้อสีมีของกระป๋อง
ขอสีทองนะ
เออเอาสีทองใช่ไหมได้เลย
แม่งใหม่แยกไอ้รถมันเกเส้นสอง
โอเค ไม่ขอสีทองทุกคนจัดให้
ไอ้เหี้ยมันฉลาดแล้วเราโง่วะ
เออ
เฮ้ยอันนี้แถมเหรอ
ฮะ ไหน
อยู่รถอะ
ตัวนี้ตัว safe เลยตัว safe เลย เออเป็นไง
ไอ้ยิ้มมีเส้นผมด้วยวะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอารถจริงมาพ่นเลย
เออพ่นเลย
เอารถพี่หน่องที่พ่นจริงๆเอามาออกมาเลย
เออ
ฮะมึงมีพ่นจริงๆด้วยเหรอ
เอาพี่มันต้องมีแผนซ้อนแผนดิ
เขาเรียกว่าถอนแผนสอน
กูอะไม่เครียดหรอกไอ้ตัวเนี้ยกูเนี่ยใครรับผิดชอบเนี่ย
มันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
ทินเนอร์เดี๋ยวซื้อทินเนอร์ขวดหนึ่ง
เนี่ยดูเนี่ย
เฮ้ยเออว่ะมันมีลูกเล่น
เฮ้ย
โอ้ใครรับผิดชอบเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่โคตรน่ารัก
ชิบหายแล้ว
โดนแล้วเธอเท่าไหร่นะทุกตา
3,200 3,250
3,200
ไม่น่าเลยกู
อ้าว สีแห้งแล้วเหรอ
เอ้ยแม่งโห มันมีความเหมือนที่มันไม่เหมือนเว้ยตัวหู
ทำไมเอามาจอดข้างๆกันดิ
เราพลาดนิดเดียวเอง
นี่ดิ
โอ้
โอ้ย
ไม้มันแยก
โอ้เพิ่งเห็นเนี่ย
เนี่ยแล้วไม้มันกลม
โอ้
จะไม่เหมือนนะ
มันต้องอย่างนี้ดิเฉิดฉายลูกพ่อ
ก็ดูไม้ดิเนี่ย เนี่ย
โห
พลาดมันไม้กลม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมไปซื้อสีทองกับปั๊ม
เนี่ย คุณจะมาเทียบเคียงเฉิดฉายลูกผมไม่ได้หรอก
โอ้พลาดว่ะ
นี่เฉิดฉาย
แม่งจะรู้เยอะ
ล็อกนะ
โอ้โห
โอ๊ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเหมือนกันเลย
เนี่ย คือเมื่อกี้ที่ผมจับมันนู้นแล้วมันปึ๊กอ่ะ
เป็นไง
ผมรู้เลยไม่ใช่ของผมแน่นอน
เป็นไง
อ๋อ
ของผมเปิดได้อยู่แล้ว
อ๋อ
เอาไว้ซ่อนของนี่
เออว่ะ มันพลาดเนี่ยเรือนไม้เนี่ยคนที่เล่นฟีโน่จะรู้
โอ้พลาดนิดเดียวเองเกือบแล้วรอบหน้าเอาจริงเลย รอบหน้าสีทอง top secret นะ คอมเมนต์มาหน่อยอยากให้ทำไหมถ้าอยากให้ทำเดี๋ยวซื้อเลย
รถพี่สำราญด้วย
รอบหน้า รถพี่สำราญด้วยเอาเป็น
ไม่เอา
top secret คู่เลยไปเจอใหม่ EP หน้าพลาดนิดเดียวเองหือแม่งรู้โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวรอบหน้าครับเราจะไปอำพี่สำราญต่อทำเป็นสีทอง top secret อยากดูคอมเมนต์มา ฮ่าฮ่า